You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็ สำหรับในฝั่งของคือเวลาเรากำลังเข้าสู่ช่วงของ Q4 แล้วนะ แล้วก็ปีหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็กำลังจะมาพูดถึงการ looking forward นะครับ case forward เราก็ look forward ไปนะครับว่า 2 ธีมการลงทุนนะครับที่เราคาดว่าจะได้รับกระแสนิยมทั้งในฝั่งของต่างประเทศ ทั้งในฝั่งของในประเทศนะครับ แล้วก็จะไม่ได้เป็นเหมือน story หรือว่าเป็นการเก็งระยะสั้นๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามันจะเป็นธีมการลงทุนในระยะยาว และเป็นเทรนด์ใหญ่นะครับ2ธีมการลงทุนที่วันนี้กสิกรจะนำเสนอเลยนะครับ นั่นก็คือธีมของเครดิตคาร์บอนนะครับ แล้วก็ตัว Cyber Security นะครับ วันนี้ขอครึ่งชั่วโมงอธิบายเครดิตคาร์บอนให้ฟัง ผมอธิบายเกริ่นคร่าวๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บางคนอาจจะเริ่มพอได้ยินอยู่แล้วแหละนะครับว่าเครดิตคาร์บอนมันคืออะไรนะครับมันต้องแยกเป็น 2 คำระหว่างคำว่าเครดิตกับคำว่าคาร์บอนนะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับได้มีการปล่อยของเสียนะครับที่ผลิตออกมาจากฝั่งโดยเฉพาะอย่างฝั่งของตัวโรงงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ไม่ว่าจะเป็นก๊าซตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งการปล่อยของเสียแบบนี้จากโดยเฉพาะจากฝั่งของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ไปก่อให้เกิดภาวะตัวเรือนกระจก แล้วก็ไปทำลาย ตัวมิติในการหุ้มเพื่อป้องกันความร้อนจากทางฝั่งของพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้เกี่ยวกับ environment ทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือเรียกง่ายๆคือขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศอะเรียกอย่างนี้ดีกว่าพอเวลามันมีโลกนะครับมันก็จะมีไอตัวปกคลุมอยู่นะครับอันนี้มันก็จะเป็นการไปทำลายตัวปกคลุมนะครับแล้วทำให้พวกเกี่ยวกับแสงแดดจากพระอาทิตย์เนี่ยแล้วก็รวมถึงของเสียต่างๆแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันก็ ส่งผลให้มันเปลี่ยนแปลงไปมันเกิดเช่นทำให้แบบร้อนก็ร้อนมากกว่าเดิมหนาวก็หนาวมากกว่าเดิมน้ำแข็งก็ละลายเร็วกว่าเดิมนะครับพายุก็หนักกว่าเดิมปริมาณน้ำเวลาท่วมทีนึงก็ท่วมเยอะกว่าเดิมพวกนี้มันก็จะเป็น consequence จากการที่เราเนี่ยผลิตและปล่อยของเสียขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งพอเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นเนี่ยหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของ G7 นะครับ Paris Agreement ตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เลยมีการ apply นะครับว่ามาจับมือกันไหมในการร่วมมือกันนะครับลดการปล่อยของเสียขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งทวีปหลักที่ทำเรื่องนี้และเห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็คือชื่อมันชัดเจนอยู่แล้ว Paris Agreement นะครับก็คือในยุโรปเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาจะลุยเรื่องนี้ละนะครับตอนนี้รองลงมาคืออเมริกาแต่ตอนนี้ในฝั่งของเอเชียนะครับยังไม่ได้ apply ตาม 2 ประเทศนั้นที่เขาพัฒนาแล้วนะครับจะเป็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอย่างยุโรปกับอเมริกาเนี่ยทำขึ้นมาก่อนนะครับซึ่ง 2025 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งในการปล่อยของเสียโลกอย่างจีนเนี่ยจะมีการ commit ตรงนี้นะครับและผมเชื่อนะครับว่าหลังจากการประชุมคองเกรสครั้งใหญ่ในรอบนี้เนี่ยคุณจะเห็นหลากหลายมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจและแผนระยะยาวออกมานะครับหนึ่งในแผนนั้นคือแผน Green Energy ของทางประเทศจีนนะครับซึ่งถ้าเขามีการ apply เนี่ยมันจะชัดเจนเลยว่า 3 ทวีปหลักของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริการวมถึงเอเชียเนี่ยจะเริ่มมีการ apply กับเรื่องนี้นะครับและเวลาการลดการปล่อยของเสียขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันทำได้โดยมีประมาณสัก 3-4 วิธีนะครับ 1 คือการปลูกต้นไม้นะครับเพราะการปลูกต้นไม้หรือการปลูกป่าเนี่ยมันก็เป็นการสร้างตัวออกซิเจน O2 กับ O3 ก็คือเป็นออกซิเจนแล้วก็ O3 ก็เป็นโอโซนนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างเพื่ออย่างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาปุ๊บก็สร้างออกซิเจนออกไปเพื่อไปซับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีนะครับก็คือเป็นการปลูกป่าปลูก Go Green Energy นะครับวิธีที่2นะครับก็คือเป็นวิธีที่คุณต้องสร้าง filter installation จากโรงงานหรือว่าจากที่อื่นๆเนี่ยเพื่อเป็นการปล่อยไม่คือเวลาคาร์บอนไดออกไซด์ผลิตมาปุ๊บเนี่ยก็ cap มันไว้เป็นฟิลเตอร์ในการกรองไว้ไม่ให้มันขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งอันเนี้ยมูลค่าการลงทุนมันค่อนข้างแพง ประเด็นถัดมาประเด็นที่3นะครับนั่นก็คือธีมของคำว่า Carbon Credit ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือถ้าคุณเนี่ย ผลิตของเสียเนี่ยคุณก็ต้องมีการไปซื้อเครดิตคาร์บอนจากบริษัทที่เขาเนี่ย ทำธุรกิจเช่นโรงไฟฟ้าหรือทำธุรกิจที่อย่างเช่นอย่างเทสลาที่เอาพวกนี้มาซับเป็นเครดิตมาเช่นถ้าคุณปล่อยของเสียสมมุติว่าคุณปล่อยของเสีย1ล้านตันคาร์บอนนะครับคุณก็ต้องไปซื้อเครดิตมาส่วนหนึ่งด้วยอัตราส่วนที่ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นเท่าไหร่เนี่ยเพื่อเอามาซับรวมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น3ประเด็นที่อัปเดตให้ฟังกันว่าคนจะทำ Carbon Credit หรือจะทำ Green Energy เนี่ยในการ apply เรื่องนี้เนี่ยก็ทำได้3วิธีนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกนะครับว่า พอมันมีการ apply มันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะมีราคากลางนะครับที่ว่าเฮ้ยแล้วคุณจะซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่ตรงไหนนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับต้องบอกกับทุกคนว่าพอยุโรปกับอเมริกาเขาเริ่มมีการ apply แล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่าราคา Carbon Credit เนี่ยโหของในยุโรปกับของในอเมริกาเปิดได้เห็นภาพคร่าวๆนะครับอย่างในของตัวอเมริกาสมมติเราลิงก์ไปที่ตลาดแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็อยู่บริเวณประมาณ30เหรียญ นะครับของทางยุโรปกราฟซ้ายมือคือของอเมริกาในฝั่งของตัวแคลิฟอร์เนียกราฟขวามือคือฝั่งของทางยุโรปนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะครับคุณลองดูสิมันขึ้นมาจากกี่เหรียญนะครับ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญนะในตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วครับ30เหรียญอเมริกา80เหรียญยูโร นะครับเนี่ยเป็นการอธิบายภาพให้เห็นว่าเฮ้ยมันก็จะมันไอเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่แล้วราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วปัจจุบันตอนนี้มีคนถามผมว่าในไทยเท่าไหร่ผมตอบตรงๆแล้วฟังชัดๆนะครับ2 ถึง 3เหรียญ นะครับของคนอื่นไป30เหรียญ40เหรียญ50เหรียญแล้วของเราอยู่ประมาณนี้แต่มันจะมีสาเหตุนะเพราะว่าตลาดบ้านเรายังเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับเมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นอนาคตละนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาเก็งกำไรระยะสั้นไม่ใช่เป็นเรื่องแบบ เดี๋ยวเก็งกำไรกันแบบวันสองวันไม่ใช่มันจะเป็นเรื่องการลงทุนในระยะกลางกับระยะยาวแล้วส่วนต่างของราคาเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกกำหนดจาก market size ของมัน นะครับคือปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดของประเทศไทยเนี่ยนะครับมันยังมีสเกลที่ค่อนข้างเล็กอยู่นะครับแต่มันเติบโตค่อนข้างเยอะนะ volume ของตลาดเครดิตคาร์บอนเนี่ยนะครับ 2-3 ปีก่อนอยู่หลัก10ตอนนี้มาอยู่หลักร้อยแล้วมีการประมาณการกันไว้นะครับว่าอีก10ปีข้างหน้ามันจะขึ้นมาเป็นหลักหมื่นนะครับ หลัก10 5 ปีที่แล้วเนี่ยหลัก10ตอนนี้หลักร้อย นะครับ10ปีข้างหน้าฟังดีๆนะครับไม่ใช่หลักพันล้านนะครับจะขึ้นมาเป็นหลักหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า consequence แล้วก็บริบทต่างๆของประเทศไทยเขาจะมีการ apply ยังไง สำหรับเรื่องนี้นะครับซึ่งอัปเดตต่อกันนะครับพอเรื่องนี้นะครับต้องมาดูเจ้าภาพของเรานะครับนั่นก็คือสภาอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็อาจจะลิงก์ไปที่กระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแพลตฟอร์มในการเทรดตลาดทรัพย์กับกลต.จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องติดตามและผมจะแชร์กับทุกคนฟังนะครับว่าทุกท่านทราบไหมครับว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอยู่ในลำดับต้นๆนะครับของการปล่อยของเสียนะของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะลำดับอยู่ประมาณ top 20 อ่ะผมจำลำดับเป๊ะๆไม่ได้นะแต่น่าจะประมาณแบบลำดับที่ประมาณสัก20อ่ะ นะครับคิดเป็นประมาณเกือบๆ 1% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นะครับแล้วก็เป็น หนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยค่อนข้างรุนแรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกที่จะมีการที่จะ apply เรื่องนี้เข้าตามชั้นนะครับเข้าตามกลไกของมันนะครับผมกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้ Key Trigger Point เลยนะจีนจะเป็นตัวกำหนดถ้าจีนเขากำหนดชัดเจนนะ2025เขาชัดเจนราคาในภูมิภาคในประเทศแล้วก็ต่างๆเนี่ยมันจะตอบรับในเชิงบวกอย่างมีนัยสำคัญ นะครับแล้วคนมาถามผมว่าเฮ้ย กลัวว่ามันจะเป็นการแบบเก็งกำไรเหมือนกัญชงกัญชา3เดือนแล้วสุดท้ายก็ยกเลิกอะไรอย่างนั้นไหมมันคนละเรื่องกันนะครับผมใช้คำนี้นะคือกัญชากัญชงเนี่ยมันอาจจะมีคนเห็นต่าง และมีปัจจัยการเมืองเข้ามานะครับว่ามันอาจจะพร้อมในเรื่องของการแพทย์อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของการเปิดเสรีแล้วก็มีเรื่องของประชาชนที่อาจจะยังรับความรู้ได้ไม่เพียงพออันนี้ไม่ทราบ แล้วก็ตีตกไปแต่เรื่อง Green Energy ผมถามตรงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอ่ะ ผมว่าเขาไม่ค่อยกล้าที่จะ against หรือว่าต่อต้านการ green energy นะ เพราะมันเป็นเทรนด์หลักของโลก มันเป็น ESG มันเป็น environment มันเป็น social เป็น ESR ผมพูดตรงๆนะ คือถ้าจะเป็นใครองค์กรใดหรือว่าเป็นรัฐบาลใดของประเทศไหนเนี่ยมาต้านเรื่องนี้ผมว่ากระแสตอบรับเชิงลบจะมากกว่าเชิงบวกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องการเก็งกำไรระยะสั้นๆ สั้นๆ ผมไม่แนะนำให้ลงทุนเลย เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เห็นภาพเลย แต่ถ้าใครจะหาเทรนด์หลักๆในการลงทุนในช่วง 2023 ถึง 2025 เครดิตคาร์บอนจะถูกยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในธีมการลงทุนใหญ่ที่คุณไม่ควรพลาด นะครับ นั่นก็คือการอธิบายนะครับ แล้วก็ผมอธิบายภาพสั้นๆคร่าวๆนะครับ แล้วกลไกของมันล่ะทำยังไงนะครับ เช่นสำหรับบริษัทโรงไฟฟ้านะครับ ที่กำลังจะมีการแผน PDP ใหม่ที่จะประกาศในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณก็อาจจะเห็น demand supply ของตลาดนี้มันคึกคืนมากขึ้นเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเอาบริษัทง่ายๆ สมมุติเอา EA เอา GPSC เอา B.Grimm เนี่ยนะครับ เอาเสริมสร้างเนี่ยเขามีการผลิตโรงไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เท่าที่ผมตอนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเลขทุกอย่างมันยังไม่ชัด แต่ว่าผมเท่าที่ผมเช็คนะ ใช้ย้อนหลังไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณเปิดโรงไฟฟ้าของคุณมี adder มา10 ปี แล้วคุณจะเอาตรงนั้นมาขายเนี่ยไม่ใช่นะ มันต้องเป็นอนาคต นะครับว่าโรงไฟฟ้าของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนสัดส่วนยังไงเป็น adder หรือเป็น feed-in tariff แล้วเป็นลมเป็น biomass เป็นโซล่าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ผมเท่าที่ผมเช็คนะน่าจะเป็น biomass เป็น wind เป็นโซล่าสามอย่างนี้นะครับน่าจะอยู่ในฝั่งของการเฟสแรกที่สามารถ apply ได้ แล้วโรงไฟฟ้าพวกนี้เวลาเขาผลิตกระแสไฟฟ้าที่ทำจาก renewable เนี่ยเขาก็สามารถเก็บเครดิตคาร์บอนอันนี้เอาไว้ขายต่อได้นะครับอธิบายภาพต่อนะครับสมมุติว่าเป็นบริษัทส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกอาหารของบ้านเราไปทางยุโรป ในอดีตส่งออกอาหารก็ได้ สมมุติว่าในอดีตเนี่ยคุณจะใช้ส่งออกอาหารไปเนี่ยคุณต้องมีอะไรครับมีอย.หรือมี ISO ในการรองรับถูกไหม 2025 เป็นต้นไปอ่ะคุณอาจจะต้องมีเครดิตคาร์บอน เพื่อเป็นการพิสูจว่าคุณอยู่หนึ่งในบริษัทที่ เข้าใจกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ปล่อยของเสียหรือถ้าปล่อยของเสียคุณมีการปลูกต้นไม้คุณมีการซื้อเครดิตคาร์บอนจากบริษัทโรงไฟฟ้าในประเทศคุณมาเองแล้วเนี่ยมา แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นการ requirement เช่นเฮ้ยถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณส่งออกของเข้าไปในยุโรปไม่ได้นะคุณส่งออกของเข้าไปในประเทศอเมริกาไม่ได้นะเพราะเขาไม่รับแล้วนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยเครดิตคาร์บอนจะได้รับการรองรับและยอมรับเป็นมาตรฐานโลกอย่างมีนัยสำคัญและผมเชื่อเลยนะว่าถึงวันนั้นราคาเครดิตคาร์บอนบ้านเราไม่ใช่2เหรียญ3เหรียญต่อตันคาร์บอนแน่นอน มันจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทโรงไฟฟ้า นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อัปเดตเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะได้ generate ผลตอบแทนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะครับก็ผมว่าบริษัทโรงไฟฟ้าในบ้านเราหลายๆบริษัทนะครับก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ นะครับได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับก็ถ้าให้จริงๆหน้าหุ้นเนี่ยผมว่าทุกคนพอทราบนะครับเสริมสร้าง power นะครับ B.Grimm นะครับ GPSC พวกนี้นะครับทุนของเขาเนี่ยคือเขาผลิตอยู่แล้วแต่เขาสามารถสร้าง generate รายได้จากเครดิตคาร์บอนที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการเพิ่ม EIRR ให้กับบริษัทเขาเองโดยปริยายได้โดยที่อาจจะต้องไม่ต้องลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟสแรกก็จะเป็นเฟสของการปลูกต้นไม้การขายคาร์บอนแล้วก็ installation cap นี่ก็จะเป็น ประเด็นที่อัปเดตให้กับทุกคนฟังกันว่า3ธีมการลงทุนสำหรับเรื่องนี้มันคืออะไร นะครับ แล้วก็อัปเดตประเด็นถัดมาแล้วถามว่าจินตนาการไปในอนาคตออกไปไกลๆเลยคือตอนนี้บ้านเรามันอยู่ในฝั่งของตัว deficit อยู่เช่นบ้านเรามีอยู่ประมาณ10 ล้านในฝั่งของตัวการผลิตเครดิตคาร์บอนแต่การผลิตของเสียจริงๆอ่ะสมมติมัน300กว่าล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในฝั่งของการส่งออกไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะซื้อแล้วส่งออกแต่ถ้าในอนาคตไกลๆรวมถึงประเทศอื่นไกลๆเนี่ยถ้าเรื่องนี้มันมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ยผมมองว่าแพลตฟอร์มของการเทรดเครดิตคาร์บอนเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจในการลงทุนและน่าทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมแบ่งออกเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวให้เห็นภาพมีปลูกต้นไม้มี filter installation มีเครดิตคาร์บอนแล้วก็มีแพลตฟอร์มของการเทรด นะครับนั่นก็คือเป็นตัวเลขรายละเอียดแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดว่าเครดิตคาร์บอนมันคืออะไรแล้วก็เรามองบวกกับมันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมว่าแผน PDP รอบนี้ที่จะออกในเดือนตุลาพอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะเห็น regulator มาพูดมากขึ้นแล้วถ้าคอนเกรสของจีนเขาพูดมากขึ้นแล้วเขา ให้ไทม์ไลน์มาเลยเนี่ยผมว่าเรื่องนี้จะเป็นกระแสการลงทุน นะครับที่จะเข้ามาในไตรมาส 4นะครับเพราะฉะนั้น case forward เรา look forward ไปนะครับหนักทางเขาไปเลย นะผมมองว่าผมอาจจะผิดทางก็ได้นะครับผมอาจจะหมายถึงว่าอาจจะเร็วไปไหมไม่รู้คือปกติ case forward เราชอบแบบเร็วไปหน่อยนะครับเวลามีธีมอะไรเนี่ยชอบคิดเร็วไปหน่อยแต่ว่าหุ้นยังไม่ได้เล่นแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วไม่น่าพลาดนะครับสำหรับธีมผมไม่ได้ถึงราคาหุ้นนะไม่น่าพลาดเราพูดไม่ได้แต่ผมหมายถึงว่าธีมการลงทุนหลักเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมว่าอเมริกาเขามาแล้วเขาเห็นเครดิตคาร์บอนคุณเห็นราคา exchange ที่อเมริกาแล้วเมื่อกี้เปิดให้ดูคุณเห็นยุโรปแล้วเนี่ยรอจีนพี่ใหญ่ถ้าเขา apply เมื่อไหร่นะ โรงไฟฟ้าโดยเฉพาะ renewable energy นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเป็น defensive play หมดเลยนะครับก็หุ้น PE สูงๆก็คงโดนกดลงมาเยอะนะครับก็จะต้องเป็นแบบโรงไฟฟ้าระยะสั้นๆนะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นธีมลงทุนระยะยาวนะพอระยะสั้นๆเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องของงบการเงินอะไรที่มันอาจจะยังไม่ได้ดีนะแต่ถามว่ามาเป็นโอกาสในการทยอยสะสมไหมนะครับผมว่า EA อย่างเงี้ย GPSC B.Grimm เสริมสร้าง power แบบเนี้ยนะครับก็เหมาะกับการลงทุนในเรื่องนี้สำหรับธีมการลงทุนระยะยาวนะครับนี่ก็เป็นภาพ ที่อธิบายให้ฟังกันนะครับว่า เครดิตคาร์บอนมันคืออะไรนะครับแล้วก็กลับมาเรื่อง กลยุทธ์การลงทุนนิดนึงนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีหลากหลายปัจจัยเลยนะครับคุณลองดูคือจะเป็นสัปดาห์ที่มีการไล่เรียงกันของประธานเฟดแต่ละสาขาเนี่ยก็จะออกมาให้คอมเมนต์นะครับมาลาเฟลบอสติกนะครับ มีชาลส์อีแวนนะครับแล้วก็มี เดลี่นะครับมี เมสเตอร์นะครับมีเอาง่ายๆคือแล้วก็เบนาร์ดมี top มาเกือบหมดนะครับ แล้วก็เจอโรมพาเวลด้วยนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ภาพรวมการเงินณตอนนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะโทนคงเป็นโทนในเชิงของโทน hawkish แหละนะครับก็ แต่ผมก็มองว่าจริงๆตอนนี้เหลืออีก2ครั้งการประชุมตอนนี้ตลาดก็แทงไว้อยู่ประมาณ150 basis point ก็คือประมาณโทษทีครับ125 basis point ก็คือประมาณ75กับ50ของการขึ้น2ครั้งข้างหน้าซึ่งผมว่าตลาดตอนนี้ก็คือ price in ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย key indicator ในแง่ของการทำเรื่องนี้เลยเนี่ยนะครับผมว่ามันจะไปอยู่ที่ในฝั่งของตัวอสังหาของทางฝั่งของทางสหรัฐอเมริกา นะครับว่าในฝั่งของทาง สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับอสังหาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่2นะครับที่เราคุยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของเครดิตคาร์บอนนะครับเรื่องที่2ผมแชร์อย่างนี้ฟังก่อนนะครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมได้มีการเดินทางไปทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ได้ความรู้มา3เรื่องนะก็คือเรื่อง Tech เรื่อง Salesforce เรื่อง Genie นะครับแล้วก็เรื่องเครดิตคาร์บอนบางส่วนด้วยแล้วก็เรื่องที่3มันเนี่ยคืออสังหา นะคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้างที่จะงงว่าจากหลายๆเหตุผลที่เราแบบวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ไปเนี่ยว่าเฮ้ยราคาบ้านมันลงมาแล้วนะแล้วก็ MBS เนี่ยนะครับมันก็ลงมาค่อนข้างแรงแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าเช่าบ้านเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับทำไมเนี่ยนะครับมันยังกดเงินเฟ้อไม่ลงนะครับทั้งที่ existing capacity อาจจะตรง existing home แล้วก็ inventory ทุกอย่างเนี่ยมันส่งสัญญาณในการชะลอตัวเกือบหมดนะครับคือภาพหนึ่งเนี่ยที่ผมได้เดินไปสอบถามแล้วก็ได้ความรู้มาเนี่ยนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เงินเฟ้อของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ shelter ของเขาเนี่ยนะครับinflation เนี่ยนะครับยังเติบโต 0.7% month on month แล้วก็ 6.2% year on year นะครับ ซึ่งมัน contribute เป็นประมาณ 40% ของ core CPI เยอะมากนะ core CPI อยู่ 6 ไอ้นี่มันปาไป 40% ของ 6 แล้วนะแล้วก็เงินเฟ้อของอเมริกาอยู่ 8 กว่าไอ้นี่มันปาไป 30% ของ 8 กว่าเลยนะคือมันเยอะมากนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดไปดูต่อนะครับมันพบอย่างนี้ครับมันพบว่าพอเวลา rate เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเช่นเวลาคุณจะไปกู้บ้านคุณต้องเจอ rate MBS ที่มันสูงขึ้นนะสมมติว่าคุณซื้อบ้านมาหลังนึงเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหลังหลังนึงเนี่ยมันราคาประมาณ 300,000 เหรียญหรือ10กว่าล้านบาทเนี่ยปีนี้มัน 400,000 เหรียญนะครับแล้วปกติคุณ loan payment คุณ 20% นะแล้วคุณปล่อยดอกเบี้ย MBS กู้มาที่ 3% นะครับตอนนี้มันขึ้นมาประมาณ 6% 6.1% แล้วเนี่ย เท่ากับว่า คุณก็มีภาระในการผ่อนบ้านเนี่ยที่มันสูงขึ้นนะครับและการผ่อนภาระบ้านที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันกลับกลายเป็นว่า จากเดือนเดือนนึงคุณจะผ่อนประมาณ 1,000 เหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นมานะครับอย่างมีนัยยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณเกือบเกือบ 2,000 เหรียญนะครับจากพันต้นๆเนี่ยขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบ 2,000 นะครับแล้วก็มันส่งผลให้อะไรครับมันส่งผลให้มันมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ500ถึง600 เหรียญ ถ้าคิดเป็นปีเนี่ยประมาณเกือบเกือบ 7,000 เหรียญต่อปีถ้าคิดเป็น whole lifetime ของ mortgage ของอสังหาแพงขึ้นมาสูงถึง 200,000 เหรียญ 200,000 เหรียญนี่คือดอกเบี้ยบ้านขึ้นมารอบนี้คุณรับภาระในการจ่ายจนจบเทอมของบ้าน6ล้านกว่าบาทนะครับ ที่ต้องแพงขึ้นมานะครับแต่ consequence ของอเมริกามันไม่ได้เหมือนบ้านเรา มันเป็น consequence ที่ว่าและไอ้คนเก็งกำไรอะครับที่เขามีเงินเหลือๆจากตลาดหุ้นที่เขาไปซื้ออสังหามาครับเขาปล่อยเช่า พอเขาปล่อยเช่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย rate ที่เขาต้องจ่ายแบงค์เนี่ยแพงขึ้นมา 200,000 เหรียญน่ะเขาก็ไปผลักภาระต่อให้คนเช่าของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาพอเวลาไปปล่อยภาระของคนเช่าเพิ่มขึ้นมาปรากฏว่าเฮ้ยอ้าวอย่างนี้คนเช่าก็ต้องรับภาระของค่าเช่าที่แพงขึ้น นั่นก็คือส่งผลสูงถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ shelter cost ที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ผมพูดนะครับว่า shelter cost คิดเป็น 30% ของ CPI แล้ว 20% ของ 30% มันคือค่าเช่าบ้านที่แพงขึ้น 72% คือค่าผ่อนบ้านที่แพงขึ้น นั่นแหละเป็น consequence ที่ทำให้ shelter cost ยังกดไม่ลงนะตอนนี้นะครับผม wrap up เร็วๆจะหมดเวลานิดนึง 4 เดือนครับ จะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนในการแก้ไขปัญหา loophole ตรงนี้นะจะถามว่าทำไม แต่ว่าวันนี้มันอธิบายเร็วไปนิดนึงนะครับผมไป run ตัวเลขแล้วมีตัวเลขวัดออกมาให้เห็นภาพ 4 เดือน ปลายปีนี้ลง ตอนนี้ยังไม่ลงนะครับ ซึ่งก็ต้องทนไปก่อน พอมันยังไม่ลงแบบนี้เงินเฟ้อยังกดไม่ลงหรือลงแบบอ่อนๆแบบนี้สภาวะตลาดหุ้นมันก็คงจะแบบซึมๆไปนิดนึงก่อน แต่ผมเชื่อนะ ว่าถ้าตัวเลขที่ผม run ออกมาถูก แล้วตัวเลขที่ผมวางออกมาไม่ผิดเนี่ย4 เดือนจะกดอสังหาลง ประมาณธันวาพฤศจิธันวานะครับ อันนี้เป็น consequence แล้วผมก็เดินไปถามด้วยนะ อันนี้ผมกดให้ดู ผมเดินไปถามเขาด้วยนะ ที่ซานฟรานเนี่ยว่าเฮ้ยตอนนี้แบบค่าเช่าบ้านของคุณราคาบ้านของคุณเป็นยังไง นี่เปิดอันนี้ให้ดูน่าสนใจ แล้วผมไปพอผมกลับมาปุ๊บผมไปเก็บสถิติมาเลยนะ อันนี้คือราคาบ้าน ซึ่งผมก็แอบแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เรียกว่าแต่ละราคาแต่ละที่ของราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีซานฟรานนะครับ LA Seattle นะครับพอร์ตแลนด์ลาสเวกัสนะครับดัลลัสก็แตกต่างกันไปแต่ละที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา monthly change ของตัวอสังหาของทางอเมริกานะครับโหแต่มันเฟ้อแบบบ้านหลังหนึ่งถ้าอยู่ตรงตัวซานฟรานเนี่ยนะครับตรงแคลิฟอร์เนียโรดเนี่ยที่มันถ้าใครรู้จักนะมันก็จะเป็นแบบ slope ของราคาของบ้านที่มันแบบวิวสวยอะนะครับแล้วก็ติดกับ port ติดกับตัว Pier 39 ติดกับตัวอะไรของเขาตรงนั้นนะครับผมตกใจนิดนึงนะค่าเช่าบ้านต่อเดือนนะฟังดีๆนะครับ ค่าเช่าบ้านต่อเดือนตรงนั้นนะครับ ประมาณ 100,000 ไปปลายๆถึง 200,000 ต้นๆเหรียญต่อเดือนนะครับ โอ้โห นะครับนี่คือค่าเช่านะครับแล้วผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมันมีการปรับตัวขึ้นมามากขนาดไหนเขาบอกว่าก็อย่างที่ผมพูดไปเลยมันเป็น consequence ว่าเขาก็ต้องผ่อนสูงขึ้นเขาก็ปล่อยเช่าสูงขึ้นแล้วช่วงนั้นคนคือในซานฟรานคนกลุ่มคือซานฟรานมันเป็นคนที่มันเป็น tech เมือง tech อ่ะอาจจะเป็นในฝั่งของกำลังซื้อสูงด้วยก็ไหวกันไปแล้วตอนนั้นมันก็วิวสวยด้วยแหละนะครับแต่ว่าไม่อยากให้มันลิงก์กันเป็นค่า average ของหลังอื่นๆนะฮะแต่ว่ามันแสดงให้เห็นภาพเลยว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไปก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ใช่แต่สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับมี consequence แล้วก็พอได้ไปเจอไปถามภาพจริงๆเนี่ยก็จะเป็นภาพที่รู้สึกก็ผมกลับมารอบนี้ผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมกลับมารอบนี้โทนของผมเลยอ่ะผมไม่ได้กังวลเรื่องการจ้างงานผมไม่ได้กังวลเรื่องดอกเบี้ยนะผมกังวลเรื่องอสังหาที่มันเป็น consequence แบบกดไม่ลงอ่ะ นะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็น key take away ที่ฝากกับ ทุกคนไว้นะครับซึ่งสัญญาณแรกผมบอกก่อนเลยนะว่าสัญญาณแรกของการกดอสังหาลงอ่ะมันจะเป็นลบต่อตลาดหุ้น แต่มันจะเป็นบวกระยะกลาง ถ้าใครเข้าใจ นะครับมันจะเป็นลบต่อตลาดหุ้นก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยอสังหาชะลอแรงแล้วอเมริกาคนจะกังวล นะแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เฟดพยายามจะทำแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ควรจะทำหมายถึงว่าก็พยายามที่จะลิงก์ไปในภาพนั้นนะครับว่าเฮ้ยมันมีความกังวลเรื่องของการชะลอตัวของอสังหาในช่วงแรก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กล่าวโดย สรุปนะครับวันนี้ก็อธิบายภาพนะครับว่าถ้าใครจำได้ไอ้ภาพเมื่อวานเนี่ยที่ผมพูดกับทุกคนไว้ว่าที่เป็นแก๊กอะ ว่าที่มันเป็น killer ไป kill คริปโตแล้วไป kill stock แล้วแล้วก็กำลังจะ kill อสังหาเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ตลกนะ เรื่องจริง นะครับก็ต้องทำให้ได้นะครับโดยทำยังไงผมไม่ทราบผมเข้าไม่ถึงแต่ว่าพอระยะสั้นๆก็อาจจะมีการกังวลเรื่องนี้ไปนะครับก็สรุปประมาณนี้นะครับก็เรียงกันอีกเรียงระดับอีกรอบนึงแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ ธีมการลงทุนนะครับในเดือนตุลาคมนะครับเรามอง2ธีมการลงทุนนะครับธีมแรกเมื่อวานนี้เราพูดไปแล้วก็คือธีมจีนเปิดประเทศจีนกระตุ้นนะครับก็จะได้ประโยชน์จากทั้งในฝั่งของตัว AOT เอง SPA เอง SCGP เองนะครับหรือแม้กระทั่งเรือเทกองเองนะครับของอสังหาของจีนที่เริ่มฟื้นนะครับอันนี้คือจีนนะครับแล้วก็เครดิตคาร์บอนนะครับโรงไฟฟ้านะครับผมมองว่า2หุ้นกลุ่มเหล่านี้นะในเดือนตุลาคมเนี่ยผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่ผมพูดไปสิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าผมมองจีนสิ่งที่ผมมองเครดิตคาร์บอนเนี่ยมันจะถูกหรือผิดแต่ว่าอันนี้เป็น2ธีมการลงทุนก็ นักลงทุนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น marketing เป็นเซลล์เป็นบริษัทหรือเป็น ท่านใดก็ตามเนี่ยผมว่าเอา2ธีมการลงทุนนี้อย่าเพิ่งซื้อ นะครับแต่เอาไปศึกษาก่อนว่าคุณเห็นด้วยกับไอเดียของเราไหมถ้าคุณเห็นด้วยศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ซื้อนะครับแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไปกดซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยว มันอาจจะผิดคาดไปหรือถูกคาดไปค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะแต่ว่านี้คือเนื้อหาของรายการทั้งหมดในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็กล่าวโดยสรุปเลยนะครับกลุ่มพลังงานที่พี่ปุ๊บอกระมัดระวังนิดนึงว่าตอนนี้ mark up บนราคาน้ำมันแบบนี้ mark up บน ค่าการตลาดค่าการกลั่นแบบนี้แล้วก็บาทแบบนี้อันตรายนะครับถ้าจะอยู่ไปอยู่ในปั๊มอย่าง OR กับ PTG ผลกระทบจะน้อยหน่อยนะครับ กันก็บอกว่าส่งออกเนี่ยส่งออกอาหารยังค่อนข้าง perform อยู่นะครับอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างยัง perform อยู่นะครับพี่ทิพย์บอกว่าไอ้เรื่องของโมเดลนี้นะครับก็ ติดตามไปนิดนึงแล้วกันก็จะเปิด 1-2 สาขาไอ้โมเดล Top Club นะครับที่คล้ายๆกับ Costco ผสมกับแมคโครบางส่วนเนี่ยนะครับก็ติดตามกันนะครับแล้วก็เครดิตคาร์บอนรวมถึงการอสังหาของอเมริกาที่เรามองไว้เนี่ยก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ